สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ความคิดคนบ้านะครับผม ผมลองคิดอย่างนี้นะครับผม ไม่รู้ท่านคิดยังไงนะครับผม ถ้าเจ้าสัวไทย ยี่สิบ อันดับต้นของประเทศไทย แจกเงินให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับผม ไม่เกินหนึ่งปี เงินจะไหลเข้าไปกระเป๋าเจ้าสัวเหมือนเดิมนะครับผม คนจะจับจ่ายใช้สอยซื้อซื้อของเข้าของต่างๆ แล้วเงินมันก็ไหลไปที่พีระมิดชั้นสูงสูงสูงที่สูงที่สุดนะครับผมพีระมิดสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมมันเป็นความคิดของคนคนบ้านะครับผม ผมก็ฝากให้คิดนะครับผม ท่านคิดได้หรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่านะครับผม แสดงคิดเห็นอย่างไรก็ ก็เม้นต์มาเลยนะครับผม ก็เงิน เงินมันรวยมหาศาลในขนาดนั้นน่ะเอ่อแจกจ่ายให้หมดนะครับผม แล้วเงินมันก็จะไหลเข้าไปที่ที่ที่เจ้าสัวเหมือนเดิมในครบรอบในหนึ่งปีนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม โอเค